ค่ำคืนแห่งงานเลี้ยงสำคัญมาถึงบรรยากาศในครัวใหญ่ของคฤหาสน์แม่ทัพคึกคักแต่ก็แฝงไปด้วยความตึงเครียดซูหว่านฉิงต้องเผชิญกับความโกลาหลในการเตรียมอาหาร นางพยายามควบคุมสถานการณ์และกำกับดูแลการทำงานของเหล่าแม่ครัวแม้จะไม่คุ้นเคยกับอาหารจีนโบราณก็ตามกลิ่นหอมของเครื่องเทศนานาชนิดอบอวลไปทั่วห้องผสมปนเปกับเสียงสับหั่นวัตถุดิบอย่างรวดเร็วเมื่ออาหารจานแรกถูกเสิร์ฟและได้รับคำชมซูหว่านฉิงก็ใจชื้นขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของนางเป็นครั้งแรกในค่ำคืนนี้อาหารจานแล้วจานเล่าถูกส่งออกไปอย่างต่อเนื่องทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งถึงคิวของอาหารจานสำคัญทองหยกเต็มตำหนักทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจ้าวหมิงแอบหยิบบางอย ห้างออกมาจากแขนเสื้อเตรียมจะโปรยลงในหม้อซุปผงสีขาวละเอียดในมือของจ้าวหมิงดูน่าสงสัยภายใต้แสงตะเกียงซูหว่านฉิงเผชิญหน้ากับจ้าวหมิงและตัดสินใจอย่างเด็ดขาดให้ทำซุปหม้อใหม่ทั้งหมดแม้ว่าป้าวังจะคัดค้านเพราะกลัวว่าจะไม่ทันเวลาไม่ได้ไม่ว่าท่านจะใส่อะไรลงไปข้าไม่ยอมให้แขกของท่านแม่ทัพต้องเสี่ยงน้ำเสียงของซูหว่านฉิงหนักแน่นและเฉียบขาดการตัดสินใจของนางสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนในครัวเหล่าแม่ครัวต่างหยุดมือมองซูหว่านฉิงด้วยความไม่เข้าใจระคนประหลาดใจป้าวังถึงกับหน้าซีดด้วยความกังวล สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงทะลุมิติมาเป็นฮูหยินยอดนักปรุงต่อได้ที่ช่องฟังเพลินเดินยุทธจักร